สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้พี่laddaจะมาแชร์เกี่ยวกับการทำงานแม่บ้านที่โรงแรมให้ชมกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะพี่laddaจะปูเตียงก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเตียง king size ค่ะ นอนได้2คนนะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนปลอกผ้าห่มนะคะ เขาจะใช้สีขาวทั้งโรงแรมเลยนะคะ ผ้าห่มเหล่านี้เราไม่ต้องซักเองค่ะ เราจะรวบรวมกันทุกวัน แล้วก็ประมาณวันศุกร์เขาก็จะมีบริษัทที่รับจ้างซักรีด เขาก็จะมารับไปซัก แล้วก็เมื่อสับเสร็จแล้วเขาก็จะมาคืนเราค่ะ เทคนิคของการปูเตียงของพี่laddaค่ะ เราจะดึงให้ตึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าที่ปูเตียงหรือว่าผ้าปอกผ้าห่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงให้ตึงให้แน่นเลยนะคะ อันที่พี่laddaทำนี้นะคะ มันไม่ตึงเท่าไหร่เพิ่งเห็นในภาพนี้เองค่ะ แต่ไม่เป็นไรแต่งานนี้ก็ผ่านนะคะ เสร็จแล้วพี่laddaก็จะปัดฝุ่นปัดกวาดตรงไหนไม่เรียบร้อยเราก็จะทำให้เรียบร้อยนะคะ ขณะที่เราปูเตียงนี้ก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นแบบ robot นะคะ เขาก็จะดูดฝุ่นให้เราขณะที่เราทำงานค่ะ เครื่อง robot นี้ก็ช่วยทุ่นแรงนะคะ เขาก็จะดูดฝุ่นรอบๆไปเรื่อยๆ เขาก็จะโปรแกรมนะคะ ให้ไปทั่วห้อง เมื่อเขาไปทั่วห้องแล้ว เขาก็จะหยุดทำงานค่ะ พนักงานทุกคนต้องทำงานให้เร็ว แล้วก็เรียบร้อยนะคะ เขาก็จะกะประมาณ 20 นาทีต่อห้องค่ะ ถ้าห้องไหนรกๆก็หยวนๆไปนะคะ ตั้งแต่พี่laddaเริ่มมาทำงานนี้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ วันหนึ่งนะที่เยอะที่สุดก็คือ 10 ห้องค่ะ แต่เมื่อวานนี้ก็ได้ 8 ห้องค่ะ วันนี้ไม่ยุ่งเท่าไหร่นะคะ วันที่ 30 วันนี้ก็ได้ทำประมาณ 5 ห้องค่ะ แล้วก็อีก 3 ห้องนั้นคือเราก็ไปเช็คให้มันเรียบร้อย เพราะว่าพนักงานแม่บ้านมาทำความสะอาดเมื่อวานนี้ สงสัยจะไม่ดูดฝุ่นค่ะ อาจจะเป็นวันที่ยุ่งนะคะ นี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งค่ะ ที่แต่งงานกับสามีฝรั่ง แล้วก็ต้องหาเงินหางานทำเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังแข็งแรง เรายังมีพลังที่จะสู้ต่อนะคะ มันอยู่ที่ใจ พี่laddaคิดว่างานนี้ถือซะว่าพี่laddaไปออกกำลังกายที่โรงยิมก็แล้วกันค่ะ อีกอย่างเราก็ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ พี่ Ladda ก็เคยเห็นค่ะ เมียฝรั่งบางคนบางท่านได้สามีฝรั่งที่ร่ำรวยมาก มีบริษัทเป็นของตัวเอง มีบ้านเป็นคฤหาสน์ มีคนมาทำความสะอาดให้ แล้วก็เป็นมาดามนั่งกินนอนกิน เลี้ยงดูลูกไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนหลังจากที่ลูกไปโรงเรียนแล้ว มาดามก็ไม่มีอะไรทำค่ะ ต้องไปจิม ไปออกกำลังกายที่จิมนะคะ เสียเงินตีเป็นเงินไทยก็หลายหมื่นต่อเดือนค่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเปรียบเทียบตัวเรากับใครนะคะ พี่ Ladda ก็พยายามทำอะไรให้ดีที่สุด แล้วก็รักงาน ถือซะว่ามาทำงานมาออกกำลังกาย นี่ค่ะคือเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆค่ะ ดีเลยค่ะ เราไม่ต้องดูดฝุ่นเองนะคะ พี่ Ladda รู้สึกว่าทำงานที่นี่ก็มีความสุขดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานหนักนะคะ นี่ก็เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะคะ แต่ก็รู้สึกดีค่ะ ไม่เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ หลังจากปูเตียงแล้วเราก็ปัดฝุ่นถูฝุ่นนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อความสะอาดคนที่เขาเข้ามาเขาก็จะประทับใจว่าห้องสะอาดสะอ้านนะคะ พี่ Ladda จะทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ อันนี้พี่ Ladda ได้สเปรย์ได้ล้างห้องน้ำแล้วนะคะ เอามาให้โชว์ว่าเราต้องเช็ดถูให้สะอาดค่ะ ใช้ผ้าสีน้ำเงินนะคะ ส่วนสำหรับเช็ดถูตรงซิงค์นี้ เราก็จะใช้ผ้าสีชมพูค่ะ เช็ดให้ทั่วให้สะอาด ใช้สเปรย์แต่ละชนิดสเปรย์เป็นแห่งๆไปนะคะ ดูแลสะอาดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น shower พี่ Ladda ได้เช็ดได้ถูแล้วนะคะ ห้องนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แลดูสวยงามค่ะ ใครอยากเป็นแม่บ้านที่โรงแรมนะคะ การทำความสะอาดห้องก็จะมีคร่าวๆแบบนี้ค่ะ ปูเตียงให้สวยแล้วก็แก้วน้ำชากาแฟ ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่ Ladda ก็จะขอลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านและทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจพี่ Ladda เสมอมานะคะ ปีใหม่นี้ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ